ต่อนะครับ นี่ครับมาดู การจัดเตรียมงานนะครับตอนนี้กำลังซาวเสียงซาวเครื่องดนตรีนะครับ
B
แล้วก็สถานที่นะครับเก้าอี้ ที่นั่งพร้อมนะครับ ผมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูภายในดีกว่า แล้วก็สิ่งที่เราได้ทำไว้เมื่อวานคือ ดอกไม้
B B
ดอกไม้ ประจำนะครับ ที่เรามาทำกันเมื่อวานนี้นี่เห็นไหมเอ่ย ธงชาติไทยธงไตรรงค์ ครับ มาดูอีกธงหนึ่ง เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ ไชน่านะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ไปดูข้างในกันหน่อยอ่ะ โอ้สวยสดงดงามนะครับ มา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อยก็ได้ครับ ขึ้นกันมา ความสูงนะครับ เพื่อท่านผู้ชมคนติดตามนะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะถึงข้างบน ว่าสูงแค่ไหน โน่นเลย โน่นข้างล่างนะครับ
B B.